สวัสดีครับ พบกับผมหัวหน้าห้อง วันนี้จะมาวิเคราะห์มวยศึกมวยไทยเจ็ดสี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดช่อง เจ็ด สี เริ่มเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที หากพี่ๆท่านใดสนใจ กลุ่มมวย ชี้ตัวเล่นเน้นทำกำไร พร้อมมวยหู ให้ได้ฟังฟรีๆ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาท แอท เอ็ม ที แอล เก้าเก้า มาได้เลย เข้าก่อนรวยก่อนนะครับ พร้อมแล้วเริ่มวิเคราะห์มวยกันได้เลยนะครับ คู่ที่ หนึ่ง ทีมผ้าเบรกคอมแพคพบกับมรกตดำสอเปรมบุตร ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสอง ปอนด์ ทีมผ้าเบรกคอมแพคหนุ่มน้อยวัย สิบหก ปี จากจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือครบเครื่อง อาวุธหนักแรง ต้นๆหน้าไปก่อน สถิติ สาม ไฟต์แพ้คะแนน มนพการสิทธิเพชรฉลุคัน ชนะน็อกยก ห้า ศิลาชัย ดาบชาญกองปราบ ชนะน็อกยก สาม กล้ารบลูกนเรศวร ส่วนเจ้ามรกตดำสอเปรมบุตร อายุ สิบห้า ปี เด็กจังหวัดระนอง เป็นมวยเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่น อาวุธหลากหลาย สถิติ สาม ไฟต์ชนะคะแนนท้าชนเล็กเกียรติฉัตรชัย ชนะน็อกยก สี่ กองทัพดาบถิดบางรัก ชนะน็อกยก สาม เพชรตะกอเกียรติยอดยิ่ง ส่วนตัวผมยังชอบไปที่ทางด้านทีมผ้าเบรกคอมแพคลุ้นนับลุ้นน็อก ปลายไม่ย่นไม่ยุบก็น่าจะดีกว่า พร้อมกับคู่ต่อสู้วันนี้ต้องชิงเดินเกมเร็วตัวติดในตลอด สภาพร่างกายอาจยุบปลายแผ่วได้ ขอฟันธงไปที่ทีมผ้าเบรกคอมแพคจะรับชัยชนะไปได้ครับ ไปกันต่อคู่ที่ สอง กัปตันวันของโอม WKO อายุ สิบเก้า ปี จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี พบกับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอิน ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ กัปตันวันของโอม WKO มวยบู๊มวยครบเครื่องศอกแรง ปลายแข็งแกร่ง หัวใจเด็กคนนี้ใหญ่กว่าตับ สถิติ สาม ไฟต์ชนะคะแนนก้องมีชัยววนิมิตที่ราชดำเนิน แพ้คะแนนแสงตะวันสอพงษ์อมร แพ้น็อกยก ห้า เก่งรบนายกเกรียงไกร ทางด้านเจ้าเพชรนิพนธ์ปอมูหนอิน อายุ สิบเจ็ด ปี บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ลูกศิษย์คนเก่งของมาดามแป้ง หัวหน้าคนสวย เป็นมวยฝีมือหลักเหลี่ยมดี อาวุธหลากหลาย สถิติ สาม ไฟต์ชนะน็อกยก สอง บิ๊กบอสสอทอเหี่ยวบางแสน สวนเซียนทั้งประเทศ ชนะน็อกยก สอง แสนเอกสอราชภูมิ ชนะน็อกยก สอง แสงทองน้อยแสงทองคาแก๊ส ส่วนตัวผมยังชอบไปที่ทางด้านเพชรนิพนธ์ปอมงคลอิน อาศัยลูกวงนอกชิงเตะต่อยก่อน ออกอาวุธไวกว่า ถ้าอีกฝ่ายเดินมาถ้าไม่บัง มีโอกาสย่นยุบได้ ฟันธงชอบไปที่เพชรนิพนธ์ปอมงคลอิน จะไม่ทำให้มาดามแป้งผิดหวังแน่นอน ส่วนคู่รองคู่ที่ สาม จอสผ้าเบรกคอมแพคพบกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวง ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ จอร์จผ้าเบรกคอมแพคอายุ ยี่สิบ ปี จากนครศรีธรรมราช เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลม เปิดเกมต่อยหมัดล็อกรัดตีขวางหน้า เสียบแหลมบูดุดัน สถิติ สาม ไฟต์ชนะน็อกยก สามแสนวริศพอหอมกลิ่น ชนะคะแนนปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์เสมอแสนวริศพอหอมกลิ่น ส่วนเจ้าเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวง อายุ สิบแปด ปี จากจังหวัดศรีสะเกษเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลม แข้งซ้ายนำศอกสวนแรง สถิติ สาม ไฟต์ชนะน็อกยกหนึ่งไข่หมุกขาววันของโอม WKO แพ้คะแนนแสนวริศพอหอมกลิ่น แพ้น็อกยก สอง สิงห์ดำกาแฟโฟกัส ส่วนตัวผมยังชอบไปที่จอร์จผ้าเบรกคอมแพครูปร่างได้เปรียบสูงยาวใหญ่กว่า อาวุธก็ไม่ได้เป็นรอง แรงประทะสู้ได้ครบยก ถ้าไม่พลาดโดนนับโดนน็อกก่อน ท้ายๆยังไงก็ได้เปรียบ ฟันธงไปที่จอร์จผ้าเบรกคอมแพคจะคว้าชัยได้เป็นนัดที่ สอง ติดต่อกัน และคู่สุดท้ายของวันนี้คู่เอก คู่ที่ สี่ เด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์พบกับเพชรสังวานสอสมานกาเมนชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ คู่นี้เคยเจอกันมานะ เจ้าเด่นพลาดท่าโดนน็อกยกสองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้จะมาล้างแค้นได้สำเร็จหรือไม่ ต้องมาลุ้นกัน เด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์นักชกรุ่นพี่อายุ ยี่สิบแปด ปี จากจังหวัดบุรีรัมย์เป็นมวยขวาเข่าอาชีพล็อกรัดตีเหนียวแน่น ขวางหน้าฟันศอกเหลี่ยมเข่าหักแทงดี สถิติ สาม ไฟต์ชนะคะแนนหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยภาค สอง ชนะคะแนนหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยภาคแรก ชนะนกยกหนึ่งเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม ด้านนักชกรุ่นน้องเพชรสังวานสอสมานกาเมนอายุ ยี่สิบสอง ปี คนบ้านเดียวกันจังหวัดบุรีรัมย์เป็นมวยขวาสูงยาวเปิดเกมล็อกรัดตีเหนียว บูดุดันหมัดต่อยแรง กล้าแลกกล้าชนกำลังสด สถิติ สาม ไฟต์ชนะคะแนนราชเดชทีเอ็นมวยไทยยิม แพ้คะแนนเพชรสังวานสอสมานกาเมน ชนะคะแนนไม้สางคำสอยิ่งเจริญการช่าง ส่วนตัวทวัดกันทีต่อที เด่นยังดูได้เปรียบเก๋าเกมกว่า แข็งแรงกว่าเยอะ แต่วันนี้ผมดันมองไม่เหมือนเดิม กลับไปชอบเพชรสังวานสอสมานกาเมน นักชกรุ่นน้องที่หัวจิตหัวใจแกร่ง บู๊สู้ดุดัน ถ้าวันนี้ออกมาชิงเตะก่อน ออกหมัดก่อน พร้อมมีศอกสวนพร้อมแลกตลอด ถ้าไม่โดนจับในยืนตัวแข็งยังไงก็ดูได้เปรียบกว่า ผมฟันธงไปที่เพชรสังวานสอสมานกาเมนจะย้ำแค้นไปได้อีกไฟต์ครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจ กลุ่มมวย ชี้ตัวเล่นเน้นทำกำไร พร้อมมวยหู ให้ได้ฟังฟรีๆ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาท at เอ็ม ที แอล เก้าเก้า มาได้เลย ก่อนที่กลุ่มจะเต็มนะครับ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์มวยความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆ ไม่ชอบไม่ว่าอย่ามาด่ากันก็พอ บายหัวหน้าห้อง